ลำพัดไปไหน โอ้ยมีอะไรวะน่ะ มันกัดอะไรของมันวะน่ะ <coughs> เปิดลมมากไปอีก เฮ้ยมันยังอยู่ครับมันยังอยู่ มันยังอยู่ อืมตรงเป๊ะ มันยังอยู่แต่มันไม่กัด ไอตัวขี้นี่เล่นตัวว่ะ <coughs> เตะอีกแล้ว กัดแล้วครับนี่ไงกัดแล้วครับ จะเอามาได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง หมับอืมลอยมานี่ นี่ไง โหข้ามผักมาเลยตัวครับตัวนี้